สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เรามาดูความสามารถของตัวละคร driver ธาตุลมตัวใหม่ <laughs> มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตัว driver ธาตุลมจะเยอะเกินไปมุ้ยนะครับ เหรียญเยี่ยนเพิ่งจะมา แล้วเขาก็ปล่อยมิสกินะครับ ตอนนี้ก็ตามมาด้วย Ifa อีกตัวหนึ่งนะครับ Ifa เป็นชาวหมู่บ้านนกนะครับ เหมือนกับแชสก้านั่นแหละ เรียกได้ว่ามีความเป็นคาวบอยจ๋าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Ifa เป็นตัว mage ธาตุลมนะครับ มีท่าโจมตีคือยิงปืนแบบคาวบอยเลยนะทุกคนนะ ปืนสั้นโป้ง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 ยังหล่อครับทุกคนครับ ความสามารถพิเศษก็คือเมื่อกด skill ครับ Ifa ก็จะบินขึ้นไปนะครับ เหมือนกับแชสก้านะครับ แล้วก็ทำการ drive ด้วยการยิงนะครับ การ drive เนี่ยจะมีความถี่ที่คงที่เหมือนกับการบินยิงของชัสก้านั่นแหละครับ เหมือนการ tap ของชัสก้านะ มันก็จะตั้ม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 แบบนี้ไปเนาะไม่ได้ยิงเร็วนะครับ ไม่ได้ยิงรัวเหมือนกับละมุดหรือว่าตัว driver ตัวอื่น แต่ว่ามันก็เร็วพอที่จะสามารถ proc ซิงชิวและเย่หลานได้นะทุกคนนะ ถือว่า proc ได้ดีมากนะครับ ulti จะเป็นการปล่อย ลมออกไปข้างหน้านะครับ เหมือนกับ skill ของเฮโซหรือว่าของเหรียญเยี่ยนนี่แหละ แล้วก็มีการรวบมอนเข้ามานะครับ ถ้าหากว่ามีกลุ่มดาวนะครับ จะมีความแรงในการดูดประมาณการชาร์จโดดของคาซึฮะได้เลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆครับ ยิ่งมีกลุ่มดาวอะไรสักอย่างด้วยนะครับ มันจะทำให้การดูดเนี่ยนานขึ้น หมายความว่ามันจะรวบมอนได้ดีขึ้นนะครับ เราจะสามารถอั้น ulti ไปแล้วเอารวบไอ้พวกเลกเตอร์อะไรแบบนี้ได้นะ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ มันจะไม่แบบรวบสะดุ้งเหมือนกับของเฮโซแล้วนะ ความสามารถพิเศษของ Ifa ก็คือ ความสามารถในการ buff ความแรงของปฏิกิริยาการกระจายและช็อตไฟฟ้าของทีมได้ตามปริมาณโฟจิสตอลของทีมนะครับ แปลว่ายิ่งเล่นทีมเมืองไฟชาตินิยมนะครับ ตัวละครเมืองนาฐานเนี่ย Ifa ก็จะ buff damage การกระจายและการช็อตไฟฟ้าได้มากขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนว่าโอรอนเพื่อนรักของ Ifa นะ เกิดมาเพื่อเล่นด้วยกันและกันเลยทีเดียวนะครับ Ifa จะเติบโตเป็นความชำนาญธาตุนะครับ เราก็ต้องปั้นเป็นความชำนาญธาตุล้วนเนาะใส่เซตสี่ลมนะครับ แน่นอนฟาร์มรอได้เลยนะครับ เพราะหากินกับปริยาการทำ damage ปริยาธาตุนะครับ การกระจายและการช็อตไฟฟ้านั่นเองนะครับ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Ifa ก็คือด้วยความที่เขาเป็นหมอครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นหมอหมาก็ตามนะครับ แต่ทุกครั้งที่เขายิง เขาจะฮิวทีมด้วยครับประมาณ 500 นะ บินเองยิงเองยื้อเองนะครับ แล้วก็ฮิวทีมไปด้วยนะครับ 500 500 รัวๆนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญเยี่ยนนะครับ ที่กลางโล่ drive นะครับ Ifa เนี่ยฮิว drive นะครับ แล้วก็มีการบินที่ค่อนข้างสูงนะพี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณเดียวกันกับเชสกานะครับถือว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับและได้เปรียบมอนอยู่พอสมควรนะครับน่าจะค่อนข้างดีกว่าทางฝั่งของเหรียญเยี่ยนและซูโคสนะพี่ว่า ในฐานะตัว EM ล้วนนะเรียกได้ว่า driver รุ่นใหม่นะครับเกทับรุ่นเก่ากันเลยนะถือว่าเป็นตัว4ดาวที่น่าสนใจมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ